ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ ขอต้อนรับสู่ map Book of Monster เนาะ เป็นหนึ่งใน map ที่ลักษณะเหมือนเล่นเกม Attack on Titan น่ะแค่เปลี่ยนจาก ไททันธรรมดาให้กลายเป็นปีศาจ จากหนังสือการ์ตูนนะ ซึ่งปีศาจในเกมนี้ก็มีหลายแบบเสียเหลือเกิน เดี๋ยวมีหลายแบบมาก เป็นแบบบ้านกระดานเรียนปลาหมึก ไอศครีมแมน เกมการเล่นเกมนี้จะเล่นเหมือน Attack on Titan นะคือตัวละครเราเนี่ยที่จะเป็นฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย หรือผู้ปกป้องเนี่ยจะมี3ชีวิต ส่วนศัตรูเนี่ยที่เป็นยักษ์ทั้งหลายเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3ชีวิตเช่นกัน จริงๆที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆนะไม่ยาก ก็อาจจะยากนิดนึง แต่ก็เล่นเพลินๆนี่ไงวิธีการเล่น คือต้องไปกดปุ่มที่หลังปีศาจนะเพื่อเอาจัดการมัน อารมณ์การเล่นเนี่ยกด control นี่จะเหมือนกับพวก ไอ้นี่เลย Egg Hunt เลย มาแล้ว spawn โอ้โห เนี่ยมีพวกงามะมีบ้าน ไอ้ ulti เหรอวะ หลบ <laughs> ต่างฝ่ายต่าง ulti แต่เริ่มเกม อุ้ยรถไฟรอด อารมณ์เกมนี้จะชนมุนนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเกมที่วุ่นวายมาก เฮ้ย ulti จัดการในบ้านดีกว่าแล้วกัน ส่วนใหญ่ปุ่มมันจะอยู่ข้างหลังมันนะ จะมีแค่รามะตัวเดียวที่แม่งปุ่มแม่งอยู่บนหลังแต่มันไม่ได้หลังแบบ หลังตูดมันนะ เอาเรียกกันครับการรามะง่ายๆดิ ร้อยเหลือหนึ่ง กระดานเรียนโอ้ยโดนโอเค อยากไฟอยากไฟ นอกจากที่ยังมีศัตรูตัวใหญ่ยังมีศัตรูตัวเล็กด้วยนะที่มันเป็นพวกแบบ ตู้จดหมาย อันนี้มาเหลือชีวิตเดียว เฮ้ยอันติ อุ้ย ถ้าแต่ตัวแม่งก็น่ากลัวบางตัวแม่งแบบตีเป็นวงกว้างเลย รามะ จัดการรามะแป๊บ เรียบร้อยรามะตาย เฮ้ยบ้าน เฮ้ยบ้านอย่า เหลือกระดานเหลือชีวิตเดียวใช่ไหมจากกระดานดีกว่า รู้สึกว่าตายกันไวมากเลยเอ้ยนี่อันติ คือต้องระวังอ่ะบางทีมันตัวมีอันติที่น่ากลัวไง อย่างเช่นกระดานเนี้ยมันกดอันติอยู่ พอตีมันไม่ได้ต้องหาจังหวะเข้ามัน เดี๋ยวนี่ไงเจอ ยา เฮ้ยมันเสกรถไฟ อื้อโดน เกือบโดนเมื่อกี้แม่งเสกอันติพอดี จัดการบ้านนี้ยังไงบ้านนี้แม่งนี่มาก อยู่นิ่งสิเฮ้ย เออโดนเหลือสองชีวิต ตอนนี้เหลือไอ้บ้านนี้ตัวเดียว เพื่อนที่ตายหมดแล้ว คืออยู่บนพื้นมันก็ไม่ได้นะอยู่บนพื้นมันก็โดนมันตี ไงนี่ไงมันไอ้นี่ละ เริ่มเหมือนจะเริ่มรู้ตัวว่าไม่เหลือคนเดียว ไอ้อันตี มันเกือบบอกไม่ทัน กดไปเหลือชีวิตเดียว เอ๊ะมีตังค์ด้วยเหรอที่เก็บตังค์แป๊บ โอเค5 บาทอุ้ย ไม่มีคนอุกกาบาตใส่ เงินเหลือชีวิตเดียวเหลือชีวิตเดียว อุ้ย ปิยะ โดนไปหนึ่งดอก โอ้ยไม่เป็นไรเหลือตั้ง2ชีวิต อยู่นิ่งสิเฮ้ย เหมือนพอรู้ตัวนี่เรียบร้อยเหมือนรู้ตัวไม่จะยิงโดนยาก เหนื่อยเลย MVP กดไป7 ปุ่ม คือเล่นเพลินๆนะเล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่เมื่ออาจจะดูน่ารำคาญนิดแต่ผมว่าเป็นเกมที่เล่นแล้วแบบ มันดี มารอบต่อไปดีกว่า อยากเป็นพวกยักษ์มั่งอะ มาเป็น survivor เหมือนเดิม เดี๋ยวดูดิว่านี้จะเจอตัวอะไรอยากให้เจอแบบแปลกๆมั่งอะตัวที่มันไม่ใช่ตัวเริ่มต้นอะ มา ไอ้ด่านนี้นี่เองกับ Attack on Titan เฮ้ยมันเกิดตรงนี้ตกใจ มีมิเนทอร์2ตัวกระดาน1ตัวก็ไอ้รามาอีกแล้ว รามาเนี่ยผมว่า skill มันก็ดีนะแต่ว่าบางทีมันแบบ มันเป้านิ่งไปหน่อยนะ อันนี้นี่กด อยู่นิ่งอยู่นิ่ง เออโดน1ดอก ต่อไปใครดีวะ งามานี่เหลือ2อะงามาแม่งโดนเป็นเป้านิ่งสุดแล้ว เอออันตี อุ้ยเกือบโดน อารมณ์กินนี่โคตรวุ่นวายโอเคได้ตัวหนึ่ง รามะไอรามะยืนเอ๋ยรามะ เหมือนยืนเป็นเป้านิ่งโดนกด อุ้ย มันผลักออกมาเดี๋ยว เราต้องมาเข้าไปใกล้ๆกด โอเค เดี๋ยวจัดการกระดานก่อนกระดานไม่มีใครกดชีวิตมันเลย อารมณ์เหมือนแบบเปิดเรียนมาเจอกระดานผีสิงอ่ะ กด ตอนนี้เหลือตังไฟเหลือตังชีวิตเดียวเหลือแค่กระดานนี้ที่มันเหลือ2ชีวิต ไม่งั้นไม่มาเดินกองกันนะเหมือนกลัวตายกันมากอะ โอเคกลับกระดานได้แล้ว เหลือไอ้นี่ เฮ้ยอย่าไปเดินใกล้มันสิ เฮ้ยเยอะยะเรียบร้อยตายตัวหนึ่ง ไอ้กระดานนี่เหลือชีวิตเดียว ไปมันอันติ มาดูท่าอันติมัน <laughs> ไม่เขียนกระดานว่าดายมันก็เอานิ้วหมุนติ้วๆ เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเกือบโดน
Nope. Nope.
เฮ้ยกดไม่โดน เฮ้ยโดนไฟมันพอดี แม่งเรียกได้ว่าแม่งคือแบบวิ่งแล้ววาดไฟขั้นพอดีอะ ไปดิ ไม่โดนไม่โดน ตอนนี้คือมันไงมันเรียบร้อยตาย ในหมดทุกคนเนอะมันฟัน นี่ไง MVP เหมือนเดิม อยากจะเป็น monster มั่งอ่ะอยากเล่นเป็น monster สักรอบหนึ่ง อ๋อได้เล่นเป็น monster ดีกว่า ได้เป็น monster ว่ะ เราสามารถเล่นตัวพวกนี้ได้นะผมขอเล่นเป็นตัวแมกกิตี้แล้วกัน เพราะแมกกิตี้นี่มันตัวใหญ่หรือปลาหมึกดีอะ เล่นแมกกิตี้ดีกว่าเพราะผมซื้อแมกกิตี้เล่นเป็น main มา ทำอะไรได้บ้าง กด F จะเป็นการโจมตีปกติเนาะ เอามือพุ่งไปแบบนี้ ถ้ากด R จะเป็นการขว้างเอ้ยไม่ใช่เอาไม่ใช่อันนี้กด E หัวโอ้โหเต็มเต็ม เดี๋ยวอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง เฮ้ยโดนกด อย่ามายุ่ง ออกไป ขนโอ้ย โอ้โหแม่งโคตร combo อ่ะเมื่อกี้คืออยู่นิ่งก็โดนอันนั้นคู่ โดนหนึ่งดอก เล่นไปยัดเนี่ยเล่นยากนะเพราะเราต้องมองตัวเล็กให้หมดเลย โดนหนึ่งดอก ใครบางวันเนี่ยมันเหมือนมีบางคนที่ไม่นี่ มาจะยุ่งเลยเยอะเยอะ โดนนิดหน่อย โอ้คนหนึ่งโดนไอ้นี่ตายใช่ไหมโอเคเรียบร้อย เหลือสองชีวิต โอ้ยไอ้นี่มันจะเดินผ่านอะไรวะเนี่ย ไป โดนซะ ก็จำมัมโดนทั้งหมด เหมือนจะโดนเองครับเพราะเหลือชีวิตเดียวโดนอัดไป เอ้ยไม่ ขอรอบสุดท้ายท่านี้ พัวโดนสองเด้ง <laughs> ไอ้นี่ยังไม่ตายไหมมีคนหนึ่งไม่โดน เฮ้ยตาย เล่นยากเล่นยากอ่ะเพราะเล่นแป๊บเดียวก็ตายอ่ะ คือมันต้องตาดีมากอ่ะถึงจะไม่โดน นะ คือถ้าตายก็เป็นมินเนี่ยนได้หรือไม่ก็เป็นอุกกาบาตได้นะถ้าเป็นอุกกาบาตต้องโดดออกจากเนสปอน แล้วก็ โอ้ <laughs> ยืนนิ่งๆก็โดน เดี๋ยวไปมินเนี่ยนดีกว่า นี่ไง เอาจบแบบจบพอดี นี่เป็น MVP เหมือนเดิม ทำลายไป5ไป8หัวใจ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะคุณผู้ชมใครที่อยากจะเล่นเนี่ยก็ สามารถเล่นกันได้ Book of Monster เนาะ เกมอารมณ์จะเล่นเหมือนไททันแต่เป็นแบบน่ารักน่ารักหน่อย เป็นหนึ่งเกมที่สนุกมากเหมาะกับการเล่นกับเพื่อนเนาะ อาจจะปวดหัวนิดนึงนะสุดตอนได้เป็นฝั่งมนุษย์ แต่ก็รับรองว่าสนุกใช้ได้ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ